ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน MG เกม Roblox ในเกม Free Fire ครับ <laughs> ไม่ได้เล่น Free Fire มานานมาก อ๋อไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว เดี๋ยวนี้จะไปเล่นกันโซนเดี๋ยวรอน้องมาก่อนเมียนตี้นะครับ รอน้องมาแป๊บนึง น้องเข้าห้องน้ำน้องยังไม่มาเลย นะครับสวัสดี แป๊บนึงนะ
เป็นต้นไม้อยู่เนี่ย
ปึ๊บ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  กดจนมือหงิกแล้ว น้องมาละ อ่ะ คลิปของแอนตัดไว้ให้แล้วมาเร็ว เอฟตี้กดเปิดถ่ายต่อแล้วกัน เดี๋ยวถ่ายต่อ เดี๋ยวนั้น เจ้านะ
อะไร
ปึ๊บ
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
มา
ไปสระผมมาน้องก็ให้พี่ชายดูนะแป๊บนึงนะคะ
เข้ากันเลย เข้ากันเลย จะ
กดเลย
เข้าอ่ะไปเข้ากันเลย
เฮ้ยรอเบลก่อนรอเบลก่อนพี่นัท
อะไร
เบลจะเล่นด้วยเบลจะเล่นด้วยรอเบล
เจ้าอีกคน
จะเล่นเกมอะไรกันเหรอ Free Fire ไง
น้องจะมาอีกคน
แล้วน้องจะเล่นยังไง
น้องจะมาอีกคนท่านผู้ชม
แล้วน้องจะเล่นยังไง นัทก็ให้น้องเล่นไม่ต้องพี่เล่นกับพี่นัทเลย เออนัทก็ให้น้องเล่นแหละก็เล่น
อ่ะเบลเข้ามาแล้ว
4v4 ด้วยกันเดี๋ยวรอเบลเอาแค่เบล
เบลมาแล้วไง
ไม่
เริ่มเลยทุกคนมาเริ่มเลย
นัทไม่ได้
เล่นแค่นี้พอ
รีบเลยจะแบนให้หนูเป็นคนเลย
ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะครับดังเกินไป
นัทไม่มีวันแบนได้
อาจจะดังเกินนะครับ มาเล่นโซนดีกว่า
นัทจะโดนแบน
เล่น ซองโอ้ย
GM อ่ะเป็นคน
ดังเหลือเกิน
แบนได้แต่พวกเราแบนไม่ได้ใช่ไหม ใช่พี่นัท พี่เอ็มซีหลุดเหรอที่หายอ่ะพี่นัท
ไม่แอนตี้ไม่เข้าเน็ตช้าไง ไปทุกคนเดี๋ยวเอาของเลยนะ เอาของตาม
อ้าวแล้วเริ่มกันแล้วเหรอ
แอนตี้เน็ตช้า
อ๋อเข้าเกมแล้ว
มาทุกคนของประมาณนี้นะที่เตรียม
แล้วน้องจะเล่นยังไงล่ะก็เล่น 4v4 ดิ
ทุกคน แล้วก็เอาอันนี้แล้วกัน
ไม่ได้ มันยิงไม่ได้มันเล่นได้แค่คนเดียวอ่ะ
ปึ๊บ
ไม่ถ้ามันมีอยู่สองปุ่มอ่ะถึงจะเล่นได้
กระเป๋าไม่มีสกิน เอาสาม
เปลี่ยนตัวพี่นัท
มาแล้วเขาเลย
เมื่อวานพี่นัทไม่ได้ใช้ตัวนี้
เอ้า ทุกคนทำไมเข้ามา หัวแตกเข้ามาปุ๊บ ทุกคนนี้หัวแตกไปดิเอ้ยลืมไอซวอไอซวอ
อ้าว
ทุกคน
เล่นทำไมเล่นโซนฟรีสไตล์อ่ะ
ปักก็ไปปัก เอาโคโน่มาปั๊บ ถูกยิงหัวกลับ น้องยังไม่เข้าเลย
ลอง
เน็ตช้าเกิน
เน็ตใครไม่รู้เน็ตบ้านพี่นัท
เน็ตแอนนั่นแหละ เร็วจะตายนั่นเน็ตบ้านอะ
เอาดู
เน็ตแอนนี่
นี่เน็ตบ้านพี่นัท
โอ๊ย มัวแต่พูดไง
นี่ไงพี่นัทเน็ตบ้านพี่นัทไง
ไหนไม่รู้อะมัวแต่พูดไงมัวแต่พูด
ต้องกดออกเข้าใหม่อ่ะพี่นัท
มัวแต่พูดทุกคน
ช่วยด้วย
เฮ้ย สู่หน้าแบบนี้วิ่งมาแบบนี้ จัด โอ้ย ไม่โดนสักเม็ด เฮ้ยเฮ้ย
รอแป๊บนึงนะคะทุกคน
ปั๊บ
เสียงมันสะท้อนนั่นนะ
อ๋อ เปล
มาแล้ว
เปล ปัง
ขอไปเอาปืนลูกซองก่อนนะ
ปะโอ้ทุกคน ไม่โดน อ่าฮะ
ขออภัยด้วยนะคะที่ไอ
ลากตัวเจก็ได้เมื่อกี้ลากขึ้นนะ ขอลากตัวเจละกัน โอ้โห มาต้องดีเซอร์ต้องระยะไกลละ ไปเป้าเกินไปเป้า
คนเยอะเกินลำเอียง
อะ มีใครแย่งมีใครรัด มีคนรัดทุกคนเอ้ย ปั๊บ อีกคิว ปั๊บ ต้องเล่นซองอ่ะ ปั๊บเอ้าอะ โหใครวะเนี่ยจังหวะนี้โจก่อน นึกว่าก็งงทำไมถังอยู่ตรงนี้วะ น้องเองก็ว่าใครถังอยู่ตรงนี้วะที่แท้เด็กเบบี
ก็คือหนูแพ้นะ
เด็กเบบี ปัก อาชีบิหัวครับ
ว้าย
เฮ้ยปะ ปะเอา สองทุกคนระยะนี้ อะ
อู้
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย ถูกใครยิงวะนี่ อะ ด้านหลังใครครับ
<laughs> ตายอีกแล้ว
เอาสังหารโอ้นึกว่ายิงหัว ทุกคน จะไม่เหลือ ไม่เหลือแล้ว เลือดไต <laughs> ไม่เหลือ เฮ้ยปั๊บ
ใครยิงวะ
ตีหนีหัวแตก แป๊บหนึ่ง เปิบอ่ะ ปรึบอ่ะ ไอชูมิ อ่ะ ทั้งหลังทั้งหน้า ทั้งหลังทั้งหน้า เอาใหม่ทุกคน
โตเหล่ามีไร
เฮ้ยปั๊บ อาชิ โอ้ถูกยิง นะ อะไรเล่นอยู่ถ่ายคลิปอยู่ด้วย ต่อ ปะ ไม่เข้าเลยทุกคน เฮ้ย ปุ๊บ โอ้ เดี๋ยว เอานี่ก่อนเอาไว้วอลก่อนโอเคไปละจูเราไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ต้องซุ่ม ไม่อยู่ยังไงก็ต้องอยู่ก็ต้องซุ่มๆอ่ะ ไม่อยู่ก็ต้องอยู่ หัว เรียบร้อยชิวๆ อ้าว ว่าจะวิ่งหนีซะหน่อยเมื่อกี้เห็นเขาเกิดอยู่ต่อหน้าเลยโอ๊ย ใครกดโคโน่ขอเข้าก่อน ขอเข้าก่อนแล้วกัน ขอ
โรยฉันตา
รีเสิร์ชก่อน ปั๊บ เรียบเรียบหนึ่ง
เฮ้ยวันนี้เขามีให้ส่งของ
เรียบโอ้โห ปั๊บ มันไกลไกลไกลแล้วมันลากยากอะทุกคน
นัดอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอคนเดิมอีกแล้ว
พี่นัทหายไปไหนอยากโดนยิงอ่ะ
ไอ้ที่อยากโดนยิงทุกคน
ใช
อ่าฮ่าไม่ได้
่
เดี๋ยวตามหาตีนที่อยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้ล่ะ
เดี๋ยวนัดเจอไง
นัทอย่าพูดเสียงมันเข้า
โปโอ้โปโน
พี่นัทหายไปไหนเนี่ยอยากโดนยิงอ่ะ
ปั๊บ ตับ ตับโอ้มันเล่นในนั้นอ่ะเอ้ย
พี่นัทหายไปไหนอยากโดนยิง
ปึ๊บเอ้ยเมื่อกี้มันจะโดนอยู่นะ6-7อ่ะ
พี่นัทหนูบอกว่าอยากโดนยิงอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เอ็นอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนก็ได้ไม่ต้องให้เห็นอ่ะ หาให้เจอก็พอแล้ว
แล้วถ้าไงก็ไม่ต้องยิง มันหากันไม่เจอมันจะยิงไม่ได้
นี่ นี่
ไหน
ให้ดูแป๊บเดียว
กูยิงอยู่เนี่ย นะหัวแตก ไม่ได้เล่นนานไม่ค่อยชิน
ได้ยินเสียงปืนไหมล่ะป้าป่ะ
ไม่ค่อยเล่นนานไม่ได้ชินเลยทุกคน
คนบ้าอะไรไม่ได้ยินเสียงปืน
ปัด เม็ดเดียว แต่ส่วนในนี่โอ้ เมื่อกี้ไม่ใช่แดงเถือก แดงปี๊ดเฮ้ย อะ ฮะ เฮ้ย อะหลังโอ้โหวิ่งมาตรงๆแบก หาย ล่วงไปเลยไหมล่ะ ล่วงไปเลยไหมล่ะเอ้าเอาตัวรวนเฮ้ยเฮ้ย ปะ ปับ เอา ไอ้นี่เกิดมาพอดี
อุ้ยตาย
ปึ๊บ อาโน
อันนี้คือใครอ่ะ
อาชิจือ โกลุยจะรู้เหรอ
พี่นัทหายอ่ะ
ตายแล้ว โอ้ คอยอยู่ข้างอยู่ตรงสวนสนุก
พี่นัทหนูโอ้
มันเต้ก็เปิด หัวหนึ่ง หัวหนึ่งใครก็ไม่รู้หัวแตก ไม่ได้หัวอย่างน้อยก็อัดตัว
รู้ไหมฉันบาจี หน้าตา โอ้
อ้าว
ใครยิงอ่ะ
ไอคนนี้วิ่งมายิง ปึ๊บ
อย่ามาแย่ง
สนอย สนอยกับดี
ฉัน ง่าย
เซิร์ต อีเกิล
ใครยิงวะ
ถูกยิงหัวอีกละ
นั่นไง
ถูกยิงหัวอีกแล้วตายบ่อยจุง
พี่นัดเหรอ
แต่ไม่ใช่ชื่อเอนตี้ขึ้น เอ้าไอวอลมีแล้วเอ้าลืมตั้งไอวอลเลยแต่ตอนที่เล่นมาเนี่ย เลย
อุ้ยอยากกินข้าวอย่างอื่น
ถูกยิงแล้ว เดี๋ยวดูก่อน
อยากกินมาม่าแห้งอ่ะ กินไหมนะ
ก็ไปต้มเอาสิ
พี่นัทจะกินไหมล่ะ
กินแต่ไม่ใส่ไข่
เอาหนูใส่
เอ้ย
เบลกินไหม
โอ้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อย
เบล
เล่นรู้สึกยากๆเลยเนี่ยทุกคน
กินไหมมาม่าแห้งกินไหม
เดี๋ยวรู้สึกเล่นยาก
เอากูก็กินไงแบ่งกัน แบ่งกันทีละถ้วยไงก็แบ่งกันให้เท่ากันไง ของโอไม่ต้องใส่พริกเยอะพี่พาใส่นะทุกคนก็ไปช่วยกันทำดิเดี๋ยวเล่นตานี้ให้เสร็จก่อน ทำไมไม่เล่นโหมดทั่วไปอ่ะ พี่นัทหนูว่ามันด่านนี้ไม่สนุกเลยอ่ะไปโหมดทั่วไปกันเถอะ
อะไร อ๋อทำไม
มา
ปั๊บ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 
มาเร็วเร็วฉันไปเล่นโหมดทั่วไปแล้วนะเร็ว
เปลี่ยนไปเล่นโหมดจันดับ โดดร่มทุกคนโดดร่ม โดดร่มจัดอันดับอัน โอ้โห อยู่แรงอะไรเนี่ยยังไม่ดูเลย อ๋อน่าจะอยู่แรง silver มั้ง silver หรือแรงอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ดู มด มีมดนั่ง ปึ๊บ รอมันเริ่มมาหนึ่ง เริ่มยากจัง เริ่มยากจัง กูเจอเริ่มยากจัง เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเริ่มทุกคนมาแล้ว
มันเป็นที่เครื่องเน็ตมันไม่ได้ช้า
นะทุกคนมาแล้ว นี่มาแล้ว
เห็นหนูไหมพี่นัท
ไม่เห็น
หนูใส่ชุดเมื่อกี้คุณหมออ่ะ
อีก 20
เดินไปดิแล้วพี่นัทจะเห็นคุณหมออ่ะ
20
โอ้ยตะยงเล่นไม่เป็น พี่นัทเมื่อวานเนี่ยพี่นัทโหลดเกม ให้ตะยง ลบแอปพ่อตะยงไปหมดเลย
นี่
เข้าก็ไม่ได้
ตู้ โอ้ของหมดหมดเลยเหรอ ทุกคนของหมดหมดเลยมดก็เยอะเหลือเกิน
ฟุกมาเมื่อไหร่ฟุกมา
ดูมดดิไอ้หนูมดดิ
ไอ้ฟุก
อ้าวมันเริ่มเกมแล้วนี่หว่า
ใช่ไง
เข้ามาแล้ว
แนะนำ
ไอ้ฟุกไปไหนไอ้ฟุกอ่ะ
มาเดี๋ยวนำเอง เดี๋ยว
จ้า
ต้องไปไกลเลย เนี่ยมาแล้ว
เวลายิงคนมันจะเครื่องค้าง
มันต้องลงโรงงานก่อนอ่ะเพราะว่ามันไม่ถึงนู่นผมจะไปนู่นอ่ะ เฮ้ย
แล้วพี่นัทไม่กดลูกศรล่ะเออ
สตูเอาสตูไปนู่นโอเคเราไม่ต้องไปนู่นเรามาโรงงานดีกว่า สตูไปนู่นแล้ว
แต่เผื่อศัตรูมันอยู่ข้างล่างทำไง
ไม่เห็นเลยหันหลังดิ
มีใครตามมาไหมเราต้องดูด้านหลัง
จุดนี้จูก่อน เฮ้ย แม็กนัมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฮะ พูดหมอกกันสลิงกุ้งกองสมนังกิงกุ้งไปมั่วๆเลยทุกคน
นั่นไงศัตรู จุดสีแดงขึ้นแปลว่าศัตรูอยู่นี่
ปั๊บ เดี๋ยวก็ค่อยหนีอ่ะเก็บอาวุธก่อน
เนี่ยเครื่องหนูมันรวนอย่างเงี้ย
เราเก็บแค่ด้านนอกแล้วเราก็ไป กล่องอัพเกาะเดี๋ยวอัพก่อน อัพเกาะทุกคน เนี่ยช่วยเกาะ แล้วตี้ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไปเก็บ กระเป๋า
กรอกกรอก
อุ้ยพี่นัทศัตรู
เอ้ย
ช่วยด้วย
ศัตรูมาหาแอนละ โอ้เลือดแอนดิ
อุ้ย
มันอยู่ไหน
ศัตรูมันอยู่ฝั่งที่หนูดาวอยู่เนี่ยเร็วๆนี่ดูเห็นมันไหมตัวเนี้ย
มันอยู่ไหนมันทำอะไรอยู่
มีแค่ตัวเดียว เร็วๆอุ้ย ตายเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นัทไปชุบหนูตรงหัวใจหัวใจก็อยู่ใกล้พี่นัทนั่นแหละ
รอมา
นั่นน่ะมันมีอยู่แค่ตัวเดียวมันไม่ได้มีสองตัว มีพี่นัทสู้ๆมันมาแล้ว
เห็นมาแล้วทุกคน
หนูว่าตายแน่เลยหนูไม่อยากให้ตายอ่ะพี่นัทมันอ้อมหลังมาแน่
อือหือ
นั่นไงมันอ้อมหลังมาด้วย
เย็ด
กดไลค์ให้พี่นัทเลย
ลูกซอง
นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น
เออ เอ้ยมันมาโอ้โหมาตั้งหลายทาง
พี่นัทดูดิ อันนี้มีคนพาดันด้วย ไหนอันไหน
แตกโอ้โหลงมาแตกปั๊บ Rank silver จริงด้วย
โอ้ย
บวก2โอ้โห เอ้ยแต่มันบวก
สีม่วงเป็นสีอะไรอ่ะ
ฮะสีเทา
ของหนูก็เป็นสีเทา
silver
ของหนูไม่ใช่แรงเทาของหนูแรง
bronze silver gold platinum แล้วก็อะไร diamond
ต่อไปเล่น4 4จัดอันดับดีกว่า
heroic แล้วก็ grandmaster
จะต้องไปทำกับข้าวก่อน
อ่ะ
เบลตกลงแกจะกินไหมไปช่วยกันทำเร็ว
ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ